Record แล้ว วันนี้มาดูวันนี้มาดูพี่ใหญ่ใช่ไหมหรือบอสใหญ่อะ
ว้าว บอสใหญ่
โอ้มา
เอา
มาดูรายละเอียดดีกว่ามา
แป๊บ
นี่
รายละเอียดตู้ อืมยังไม่ได้อัพน้องเปิดรูเลย อ๋อของไม่มี ออโต้ไปก่อนเถอะ
นี่ห้าสิบ สี่แล้วได้ไป ห้าสิบใช่ไหม โอเคขอครั้งนี้เนี่ยนะ Seele มา คิดว่าจะทองไหม นี่ใบที่ห้าสิบนะ
ไปที่ห้าสิบก็ต้องรอสิ ได้เดานะ
เพราะว่าพี่หลุดโมเนียไปแล้วไง ม่วง
เอา ตั้งงั้นน่ะ
ไหลคอก็เยอะเกิน
ไลฟ์คอเยอะแบบนี้จัดเด็กเล่นเลยดีกว่าไหม
นาตาชาเอ้ยได้เยอะ
นาตาชาซีเท่าไหร่เนี่ย
ให้ดูวะ สี่อะไร
เฮดช็อต
สี่สี่แล้วจ้ะ ถ้าสี่ถ้าสี่เขาบอกว่าเลยเก่งแน่บอกว่าเลยเก่งเลยจริงไหม
เก่งเลยอ่ะ
มา เมื่อกี้ห้าสิบไปแล้วหกสิบ หกสิบคิดว่าจะให้ไหม
สิบทอง ก็ต้องให้แล้ว ถ้าไม่ให้ก็ตามการันตีแปดสิบไปเลย
อืม หกสิบโอ้โหยังไม่ให้อีก
น่าจะแปดสิบแล้วอะไรแบบนี้
ไล่คอมาเยอะเกิน ฮุก
โอ้ มุกตะกี้ทองปะ
ไม่ทองยังไม่ทองม่วง ฮุก ฮุกพี่ว่าฮุกน่าจะสีนี้แล้วมั้งเนี่ย ฮุก สี่สอง เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้พี่ห้าสิบใช่ไหมหกสิบใช่ไหมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบมาแล้วแบ็คคิดว่ามายังเจ็ดสิบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยมีแววอ่ะ เซเล่ยังไม่มาอีกเหรอมาสักทีอะเซเล่โอ้
มันเอาแปดสิบแน่เลย
อืม เฮ้ยเฮ้ยไล่คอของนาตาชาได้อยู่
อ่า
โอเค ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย ตรงมาแล้ว
การันตี
ขอทองด้วยนะ ไม่เอาม่วงเลยนะ ปอมปอมขอได้เถอะ ปอมปอม
ทองทองทองปอมปอม
เออ ได้ใจแล้ว คิดว่าเซเล่ไหม
การันตี
ต้องเซเล่แล้ว เพราะว่าลูลูเลตไปแล้ว
เล่ เราหลุดเลทไปแล้วอ่ะเซเล่ต้องมาแล้ว
นี่ไง
เซเล่
<laughs> นั่นตำนาน
กว่าจะมาหลุดเลทบูเนียไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปดู <laughs> ไปดูเฉย
เฮ้ยสองตัว ทองสองตัวเลยเนาะ
ฮุกมา
โอ้เกินไป
นี่นี่พวกนี่เราโชคดีใช่ไหมเนี่ย
โชคดีพี่ทองสองตัวแบบนี้
โอเค หน่อน้อยเก็บประวัติศาสตร์ได้
เฮ้ยหลุดเลทสองตัว
อันนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังแล้วกัน แทบ ไว้ไงลูกพี่ใหญ่ได้ของดีแล้วดิ สามตัว โวเนียหลุดเลท
สามตัวฮิมิโกะ ฮิมิโกะเฟยลู่ใครนะฮิมิโกะเฟยลู่เซเล่
ใช่ วันนี้โชคดีแล้วฉันมีเซเล่ปั้นแล้ว โอเค ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้ดีแล้วกันสำหรับเกมนี้ คุณภาพเกมดีกาชาก็ดีมาก
กาชาดีมาก ถ้ามันออกโหลดคองตอนแรกบ่อยๆก็ดี
ลัคกี้เกิน